5 ครั้งเข้าไปแล้วครับเซตแรกที่เสิร์ฟและติด ทำให้ไทยนั้นได้แต้มโดยไม่ต้องเหนื่อย แต่ของเราก็เสิร์ฟเสีย จากเรวัต
ยังดีเนี่ย ยังดีที่เราเสิร์ฟเสียแต่ว่าของเขานั้นเสิร์ฟก็เสียเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้คะแนนก็เจ้ากันไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเสิร์ฟเสียเขาเสิร์ฟได้เลยขึ้นมาแล้วเนี่ยแม่เหนื่อยนะครับ
ภูริศ เล็งเหลี่ยมนี้ ออกครับ ไปที่เก่าครับ จะเสิร์ฟลูก โด่งไปหน่อย
ภูลิสนี่เป็นนักตะกร้อถนัดซ้ายครับดังนั้นเสิร์ฟโด่งแล้วจะ cross court ไปเนี่ยแล้วไปลงอีกด้านหนึ่งนะครับ ดังนั้นนักตะกร้อที่ถนัดขวาเนี่ยจะลำบากครับจะเปิดลำบากมาก
เปิดได้แล้วครับ แล้วเรวัตขึ้นฟาดมา ยิงผ่านบล็อกเลยครับ
มาดูนะครับว่าจะเสิร์ฟพลาดเป็นครั้งที่4หรือเปล่านะครับเรวัตภาพชมพู
เปิดด้วยหน้าขาดีครับลูกนิ่งเลย จะเสิร์ฟ ที่เก่าจุดเดิมเลยครับ <laughs> ซาเล่ต้องเอียงมาดูครับว่า เรวัตจะเสิร์ฟยังไงครับครับเสิร์ฟข้ามได้ครับคราวนี้ ให้เขาขึ้นซันแบ็กเจอบล็อกมาแรงครับคราวนี้เขาใส่แรง
คูลิสนี่ขึ้นไปบล็อกติดทุกลูกเลยนะครับดูครับบล็อกติดแต่ว่าลูกนี้ล้นออกเส้นหลังไปนิดเดียว95
เป็น16แล้วครับไทย
ถ้า malaysia ยังแก้ปัญหาเรื่องลูกเสิร์ฟไม่ได้แล้วเนี่ยวันนี้จะมีปัญหามากนะครับในเซตแรกเนี่ย เพราะเสิร์ฟเสีย มาเกือบครึ่งเลยนะครับ malaysia เนี่ย ถ้ามีสถิติขึ้นมานะครับว่าลูกเสิร์ฟเสียของแต่ละทีมเนี่ยเป็นยังไงแล้วนะ
โอ้โหเขาลอยตัวเล่นเองครับ3จังหวะเล่นคนเดียวครับซาเล่
เยี่ยมครับ ก็ดูนะเสิร์ฟมา เปิดได้ครับแล้วก็ยกเองเลยนะครับแล้วทำเอง
malaysia ได้ส่งลูก ลุ้นว่าจะเสิร์ฟข้ามหรือเปล่าครับ คราวนี้เสิร์ฟโด่งมา ภูริศ ยกให้กับเรวัตขึ้นฟาดเจอบล็อกบ้างครับเจอบล็อกบ้างเหมือนกัน
<laughs> นานๆที่จะบล็อกได้สักทีนึงครับ malaysia เนี่ย
เหนื่อยนะครับตะกร้อคู่เพราะว่า พื้นที่มันก็เท่ากับตะกร้อ3คนนะครับ